ตัว definition ของ literature review คืออะไรนะคะมันก็คือการที่เรา มีการเอา body หรือว่าตัวของ literature เนี่ย มาดูนะคะมา assess นะคะแล้วก็อาจจะดูด้วยว่ามันไปตอบสิ่งที่เราต้องการจะรู้หรือเปล่านะคะการที่เรา review literature ไปค้นหามาอ่านนะคะก็จะทำให้เราได้เรียนรู้นะคะว่าคนอื่นเขาเขียน topic ที่เราสนใจเนี่ย ยังไงกันแล้วบ้างนะคะมันมีองค์ความรู้อะไรในโลกนี้ที่เขาคุยกันอยู่ใช่ไหมคะเวลาเราทำวิจัยก็เหมือนเราเข้าไปจอยปาร์ตี้ที่เขากำลังคุยกัน โดย expert คุยกันนะคะเราก็ต้องพูดภาษาเดียวกับเขาหรือว่าต่อยอดสิ่งที่เขาคุยกันใช่ไหมคะไม่ใช่เข้าไปถึงวงแตกไปพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้เขามี theory กันมาพิสูจน์กันมาสิบปีอยู่ดีๆเราเข้าไปโดยที่เราไม่ได้ไปอ่านของเก่าว่าเขามีองค์ความรู้อะไรอยู่แล้วบ้างใช่ไหมคะมันก็อาจจะเกิดการที่ไม่สามารถต่อยอดหรือว่าพูดกับใครไม่รู้เรื่องพูดอยู่คนเดียวในใน field นั้นๆได้นะเพราะฉะนั้นการที่ เรารู้ background ว่าคนอื่นเขา study กันไปถึงไหนแล้วเขาคุยเรื่องนี้กันยังไงมันมี theory อะไรแล้วบ้างก็จะเป็นการต่อยอดองค์ความรู้ให้กับ field นั้นได้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้เห็น result ของคนอื่นด้วยนะคะว่าคนอื่นเขามี question เหมือนเราแล้วเขาไปทำวิจัยเขาไปศึกษาแล้วได้ result เหมือนหรือแตกต่างจากที่เราสมมติฐานไว้ไหมนะคะ มันมีบริบทอะไรที่ต่างกันไหมนะคะทำให้ study ของเรามันจะ unique ไม่เหมือนคนอื่นตรงไหนได้หรือเปล่านะคะ อันที่สามที่ควรจะมีก็คือเวลาเราทำวิจัยมันควรจะมี gap ใน literature แปลว่าสิ่งที่ไม่มีคนรู้มาก่อนนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่ถ้าเราทำวิจัยผลออกมาเนี่ยมันจะเป็นการเติมเต็มเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่เขาเรียกว่า gap in literature นะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำกันจนแบบ รู้ผลกันค่อนข้างเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะ study หรือ paper research ของเราก็อาจจะน่าสนใจน้อยกว่านะคะแต่ถ้าเกิดมันมีคนทำเรื่องนี้เยอะแล้วแต่ context ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมสมมติเขาทำกันเยอะใน ตะวันออกเออในตะวันตกแล้ว culture ของตะวันตกกับเรื่องที่เราต้องการจะศึกษาเนี่ยมันมีผลนะคะทางด้านของ culture ที่แตกต่างกันผลอาจจะไม่เหมือนกันเนี้ย ถึงแม้เขาจะทำไปแล้วนะคะเราก็สามารถทำเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าหลักสูตรเขาไม่เหมือนหลักสูตรเรายังไงนะคะคำถามเดียวกันนี่แหละนะคะแต่ว่า context ไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็น gap ของ literature ได้ทางความแตกต่างของ culture นะคะ แล้วก็การที่เราไปอ่านของคนอื่นมาเราก็จะเห็นว่าเขามีไอเดีย study design อะไรบ้างบางอย่างก็แบบเราคาดเองคิดไม่ถึงนะคะว่าอยากจะศึกษาเรื่องนี้โอ้โหมันจะต้องเก็บยังไงนะคะใช้เครื่องมืออะไร ออกแบบแบบไหนนะคะแต่พอเราไปอ่านของคนอื่นเราก็จะพอได้ไอเดียนะคะเอาของเขามาประยุกต์ใช้ได้นะอย่างเช่นเขาเก็บแบบนี้มาแล้วมันไม่ work เราก็ไม่ใช้หรือเขาดีไซน์แบบนี้มาแล้วมันดูดีแล้วก็เอาบางอย่างมาประยุกต์ในการดีไซน์ในการ ทำเรื่องของเราเองได้นะคะ อันนี้ก็เป็น ประโยชน์ที่ได้จากการทำ literature review นะคะ อันนี้ type ต่างๆนะคะ ก็ หลายคนพูดไปแล้วเนาะ general reference tool ก็เอาไว้ search หานะคะข้อมูลต่างๆ primary source นะคะก็เป็นพวกกลุ่ม original research article นะคะ พวกนี้จะมี detail information ที่ที่ลึกนะคะ แล้วก็ เอาไว้สำหรับตอนที่เราพอจะมีเป้าแล้ว พอจะมี background ความรู้แล้วนะคะ แต่ถ้ามาถึงเราไม่รู้อะไรเลยนะคะ สนใจหัวข้อนี้แนะนำให้ไปอ่าน secondary source ก่อนนะคะ ก็คืออ่านใน textbook ใน review meta analysis ต่างๆก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจ topic ที่เราสนใจมากขึ้นนะคะ อย่างน้อยได้ definition ให้เข้าใจตรงกันว่าชาวโลกเขาพูดถึง topic นี้ definition คืออะไรนะสิ่งที่เราศึกษาเขาเรียกว่าอะไรนะมันมี concept มันมี theory เดิมอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะ มันมีความหมายยังไงบ้างนะเอาไว้ดู quick look overview นะคะ พอเราเข้าใจใน topic นั้นแล้วนะคะ เราก็ไปอ่าน question ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็พอเจอ gap เจออะไรลงลึกก็ลงไปดูที่ primary source เพิ่มเติมนะคะ หรือที่นิยมกันก็คือเราก็จะดูตัว meta analysis ใช่ไหมคะ สมมติว่า meta analysis ล่าสุดอยู่ที่ปี สองพัน ยี่สิบสอง เราก็ไป search primary source ของ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ เพิ่มเติมว่าหลังจากตัวนั้นแล้วมันมีอะไรใหม่ๆ add on ขึ้นมาไหมแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็แนะนำว่าเวลาอ่านเสร็จถ้าไปดูพวกเอ่อรีวิวพวกนี้ค่ะ ก็ต้องบางทีต้องดูลึกลงไปถึงแต่ละตัว original article ด้วย เพราะบางทีดู conclusion หรือดูสรุปกว้างๆ มันอาจจะไม่ตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็พยายาม อ่าน detail มันด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งที่ห้ามทำก็คือห้ามเอาตัว introduction ของ paper ต่างๆ มา copy มาเป็น introduction ของงานเรา อันนี้ไม่ได้เลยนะคะ plagiarism นะคะ แล้วก็ ก่อนที่เราจะลงไป search หรือว่าระหว่างที่เราหาข้อมูลเนี่ย study ของเราควรจะมีกรอบคำถามงานวิจัย เขาเรียกว่า conceptual framework นะคะ หมายถึงกรอบว่า study ของเราจะศึกษาอย่างเช่น ปัจจัยอะไรบ้างนะคะ เราต้องการดูตัวตั้งต้นอะไรตัวแปรอะไร มันมีปัจจัยแวดล้อมอะไรที่เราต้องการศึกษาบ้างนะคะ บางอย่างมีปัจจัยสมมุติ ยี่สิบ ตัว แต่เราต้องการรู้แค่ ห้า ตัวนะ conceptual framework ของเราก็จะมีแค่ ห้า ตัวนั้นนะ เพราะฉะนั้น คนที่จะกำหนดว่าจะศึกษาอะไรบ้างคือตัวเรานะว่าเราสนใจอะไรคำถามงานวิจัยของเราคืออะไรนะคะ แล้วก็ในอดีตที่เรารีวิว literature มาเนี่ยตัวไหนที่มันเกี่ยวข้อง แล้วก็ตอบโจทย์เข้ากับ context เราได้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะกำหนดออกมาเป็นกรอบ conceptual framework นะคะของงานวิจัย แล้วเราก็เอาพวกนี้ไป search ต่อนะคะ เริ่มต้นต้องมี research question ที่ precise นะคะ แคบนะใครที่ research question กว้างมาก ๆ เวลาไป search มันจะออกทะเลนะคะ มันจะแบบมีปริมาณเยอะมาก แล้วก็สุดท้ายถ้าคำถามกว้างไปเนี่ย มันก็จะอาจจะสเปะสปะไม่ได้คำตอบนะ เพราะฉะนั้นต้องเอาคำถามที่ตั้งปุ๊บแล้วเรารู้ว่าเราจะไป study design ยังไงให้ได้คำตอบนะคะ หรือกำหนดกรอบของงานวิจัยให้ชัดเจนนะ ให้แค่เพียงพอที่อยู่ในกรอบที่เราสนใจนะคะ Secondary source ก็เขาก็ให้ไปหา secondary source อ่านก่อนเพื่อที่จะเห็นภาพ overview ได้ไอเดียนะคะ แล้วมันก็มีขั้นตอนตรงนี้ว่าพอเราไปอ่านปุ๊บ research question เราอาจจะเพิ่งค้นพบว่าสิ่งที่เราเข้าใจว่ามัน precise แล้วมันอาจจะยังไม่ precise นะคะ อาจจะมีคำศัพท์อะไรที่เราเข้าใจผิดนะคะ เราก็ไปปรับ research question นะมันก็จะเป็นขั้นตอนที่ improve research question ไปไปมาๆอยู่อย่างนี้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็อาจจะเลือก general reference work นะคะ แล้วก็มาหา term search term ต่างๆ แล้วก็หาเป็น primary source ให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ระหว่างที่หาไปนะคะ primary source ก็มีการ take note ทำ summary key point ไปนะคะ เพราะสุดท้ายเราก็ต้องเอาสิ่งที่เราหาเหล่านี้มาเรียบเรียงเป็นบทนำใช่ไหมคะ เป็นที่มาที่ไปนะคะ ก็สิ่งที่คำนึงถึงนะคะ ก็ต้อง define research topic ให้ดีว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่นะคะ topic conceptual framework ตรงไหนเอาตรงไหนไม่เอานะคะ ตัดสินใจเลยไม่งั้นก็ต้องโดนอาจารย์ถามอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนเขียน thesis ว่าตกลงปัจจัยนี้รีวิวมาแต่มันไม่อยู่ในกรอบนะคะ หรือปัจจัยนี้อยู่ในกรอบเขียนมาเต็มเลยแต่รีวิวไม่ได้รีวิวนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำหนดอยู่ในกรอบงานวิจัยของเราเราก็ต้องรีวิวให้หมดนะคะ ทุกแง่มุมนะรวมทั้ง instrument ต่างๆที่ใช้นะคะ research question นะคะ ก็ต้องตั้งให้ชัดนะคะ สามารถปรับได้ระหว่างที่ review literature ไป แล้วก็ปรับ research question ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจนะคะมี search strategy ด้วยนะคะ บางคน search สเปซสปะไปเรื่อยๆ แล้วก็ลืมว่าเอาตรงๆ อันนี้ search หรือยังนะคะหรือยังไม่ได้ search search แล้วจด summary ไว้ไหมนะคะมันถ้าไม่ได้จดบันทึกไว้หรือไม่ได้มีการดูวางแผนนะคะ มันก็จะสเปซสปะนะคะอาจจะซ้ำไปซ้ำมานะคะ เลือก relevant source นะคะ ก็คือดูตัวที่น่าเชื่อถือนะมาจาก journal ที่เหมาะสมนะคะ หรือว่าเราลอง appraise ดูแล้วมันใช้ได้นะคะ มีที่มาที่ไปชัดเจนไม่ใช่ไม่มีใครเขียนก็ไม่รู้นะคะ ก็อันนั้นก็อาจจะไม่ได้ไม่น่าเชื่อถือนะคะ มีการ evaluate search result กับ article นะคะ ดูว่า scientific quality ของ research มันดีไหมนะคะ แต่ละ study เขาก็จะมีการดู quality นะคะว่าน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ให้จดบันทึกนะคะว่า search เจออะไรบ้าง แล้วก็เรา search อะไรมาแล้วบ้างใช่ไหมคะบางทีเราก็อาจจะมี list ของคำที่เรา search ไปแล้วนะคำไหน search ไปแล้วเราก็ไม่ต้อง search ซ้ำอีกอะไรแบบนี้นะคะอืมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ERIC ก็เป็น ตัว engine ที่ดีในการที่เอาไปใช้หาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นฐานข้อมูลต่างๆนะคะ ซึ่งใน หนังสือบทความก็จะมีให้ตัวอย่างให้ลองไป search ดูนะคะ นี่ก็ใช้ใช้ได้ทั้งหมด จะเห็นว่าฐานข้อมูลเราก็จะไม่ค่อยคุ้นถ้าเกิดเป็นในทางแพทย์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลที่ใช้ทางด้านพวกการศึกษาต่างๆนะคะ เราอาจจะลองเอา keyword เดียวกันไปลอง search ฐานข้อมูลหลาย ๆ อันดูก็ได้ว่า result ออกมาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ Google Scholar ก็เป็นที่นิยมนะคะ แต่ Google Scholar search ออกมาแล้วก็ให้เราดูเอ่อ appraise ด้วยอีกทีหนึ่งนะคะว่า มีความน่าเชื่อถืออะไรยังไงนะคะ